สวัสดีค่ะ แม่หมอ Ammy Tarotduangdao นะคะ พาชาวราศีกรกฎมาเช็คดวงชะตาความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วมีแฟนแล้วความรักเรายังจะมั่นคงอยู่ไหม คนที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือมันจะชัดเจนขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดจากคนที่เป็นคนโสดของชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ ไพ่ที่คุณได้เป็นไพ่อะไรเอ่ย ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น Lovers Oh The Sun นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Page of Swords ค่ะ อ่า สำหรับสาวโสดหรือหนุ่มโสดในชาวราศีกรกฎนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่กระตือรือร้น มีลักษณะนิสัยแบบเด็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอ่อช่วงนี้รู้สึกว่าเออเราก็อยากทำอะไร ทำนู่นทำนี่เบิกบานในใจ มีความแฮปปี้อยู่กับตัวเองนะคะ แต่ทีนี้พอมีไพ่ Page of Swords เนี่ย มันก็จะเป็นไพ่ที่แบบเป็นไพ่ธาตุลมเนาะ ทำอะไรก็อาจจะมีตามอารมณ์นิดนึงนะคะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าฝันกลางวันหน่อยๆ หรือว่าบางครั้งก็จะเป็นมีอารมณ์เหวี่ยง อารมณ์หงุดหงิดได้บ้างเหมือนกันในช่วงนี้ ถามว่าเด่นไหมในเรื่องของการมีใครเข้ามานะคะ แม่หมอมองพลังงานภาพรวมยังค่อนข้างเหมือนกับเป็นไพ่ที่บอกว่าช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎที่เป็นคนโสดเนี่ยยังโสดอยู่ต่อไปนะ เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังอารมณ์หรือจิตใจตัวเองอยู่บ้างนะคะ แล้วก็เอ่อให้ลองบริหารเสน่ห์ คือจริงๆแล้วตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าเอ่อลองเพิ่มในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คนอื่น การบริการ การอ่าสอบถามพูดคุยอะไรที่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเพิ่มเข้ามาก็น่าจะดีขึ้น แต่ถามว่ามีโอกาสเข้ามาไหมเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้ามีก็อาจจะมีคนที่เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเออเขายังไม่ได้ตอบโจทย์เรา หรือว่ายังเป็นคนที่ยังไม่ค่อยมั่นคง เป็นคนที่เอ่อเรายังไม่ได้คิดว่าจะจริงจังด้วยนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณน่ะเหมือนกับคุณแฮปปี้กับตัวเองแล้วไงในระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่เลอนอมองกันบ้าง สำหรับชาวราศีกรกฎที่โสดนะคะ อืม ไพ่ตรงกันเลยนะคะ มีไพ่ Sun ค่ะ Bear แล้วก็ Man นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้นะ คนคนนั้นที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่ ส่วนหนึ่งเป็นคนจริงจัง แล้วก็เป็นคนที่แบบบางทีพูดทีเล่นทีจริงก็ได้ หรือหมายถึงว่าเป็นคนที่บางทีขี้หึงขี้หวงบ่อยก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎอาจจะมีเข้ามาก็ได้นะคะ จริงๆไพ่ Page of Swords เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจบ่งบอกว่ามีคนเข้ามาได้เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะนิสัยเขายังไม่ค่อยจริงจังหรือว่าช่างฝันไปหน่อยนะคะ แล้วก็ในบางกรณีก็อาจจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า อืม อยากให้เราทำอะไรตามใจเขาอะ คือค่อนข้างยึดถือความคิดเห็นของตัวเองสูง ทีนี้ความเป็นแบบนี้บางทีมันก็เลยไม่ค่อยจูนกับคุณเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยมองว่าสำหรับชาวราศีกรกฎอาจจะมีเข้ามาบ้างสำหรับคนโสด แต่ว่าคุณยังไม่ค่อยถูกใจนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า เออ เขาพลังงานยังไม่ค่อยตรงกัน ทีนี้ลองมาดูสำหรับ อ่า ไพ่ที่เป็นไพ่ใบนี้นะคะ ใบนี้เขาบอกว่าเป็นไพ่ Oracle นะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเราจะหาแสงสว่างจากความมืดได้ยังไงนะคะ เป็นรูปของผีเสื้อกลางคืนเนาะ เป็นคล้ายๆกับ เอ่อ หิ่งห้อยนิดนึงนะคะ คือให้ส่องแสงเนาะ ก็แปลว่าในช่วงนี้ถึงแม้ว่าเราเนี่ย ถ้าไม่มีใครเข้ามาจริงๆจังๆนะคะ ไม่ได้มีคนที่มาแบบ เอ่อ เป็นมีความสัมพันธ์กัน หรือว่าเรายังโสดอยู่เนี่ย ให้เปล่งประกายออกมาในตัวของคุณเองนะคะ ในความมืดมิดที่เรารู้สึกว่า เออ บางทีมันก็เหงาเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีใครนะคะ เราจะเปล่งประกาย เราจะเพิ่มเสน่ห์ในตัวเองได้หรือเปล่า ซึ่งแม่หมอมองว่าตัวของคุณมีนะ มีไพ่ Lover อยู่นะคะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คนนึงเลย เป็นคนที่จริงๆแล้วคุณก็แบบ เอ่อ มีการใส่ใจคนรอบข้างอยู่บ้างนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบบริหารในเรื่องของความสัมพันธ์ได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าบางทีคุณก็จะเป็นคนลังเลโลเลอยู่หน่อยบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าในเรื่องของเสน่ห์ลอง ลองปรับเปลี่ยนดู แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นคนที่สดใสมีแสงสว่างในตัวเองออกมานั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาถึงไพ่อักษรรูนส์กันบ้างนะคะ อืม ก็เป็นไพ่อีซ่าเนาะ เป็นไพ่ที่แบบเหมือนมีอุปสรรคขัดขวางอยู่ เท่าที่ดูดังนั้นเนี่ยบางทีอุปสรรคมันก็อาจจะมาในรูปแบบของตัวของคุณเองก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของตัวคุณเอง แล้วก็คนที่เข้ามาค่ะ มันยังจูนไม่ตรงกันเนาะ ดังนั้นความสัมพันธ์มันก็เลยยังไปต่อได้ยาก มันยังเหมือนติดๆขัดๆ ยังไม่รู้จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นก็เลยมองถึงพลังงานว่าถ้ามีใครเข้ามาจริงๆในช่วงเดือนกันยายน คุณจะรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่หรือคุณอาจจะตัดเขาออกไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีเข้ามาแล้วได้คุยๆกันนะคะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับว่าเออเราคุยแล้วเราขอหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนหรือขอรอดูนานๆก่อนเรายังไม่อยากรีบร้อนไปไหนนะคะ แต่ในที่สุดก็เอ่ออยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเลือกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันดูบ้างค่ะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันคลุมเครือเหลือเกินนะคะ ชาวราศีกรกฎคุยกันไปตั้งนานแล้วไม่ไปไหนเลยนะคะ ลองดูซิว่าแนวโน้มไพ่ที่คุณได้เป็นไพ่อะไรนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Wands Nine of Cups นะคะ แล้วก็ Ace of Swords อืม ก็เป็นไพ่ที่เหมือนแบบ เอ่อ เขาแฮปปี้ คือจริงๆแล้วพอมัน พอ พอได้มาดูไพ่สำรับนี้เนี่ย นึกถึงพอ Eight of Wands อะ นึกถึงเห็นไหม เขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ว่าก็เป็นคนที่แบบเลือก เผื่อเลือกอะ มี ออปชัน มี มีแบบว่าคนคุยมากกว่าหนึ่งคน ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะไปไหนกับเรา ไปต่อกับเราเพียงลำพัง เขาไม่ได้พร้อมที่จะเลือกเราเป็นตัวเลือกเดียวนะคะ การที่จะไปต่อนั้นยังมีอุปสรรคอยู่ ยังต้องต่อสู้อยู่ และก็ต้องดูด้วยว่าเขาแฮปปี้ที่จะไปหรือเปล่า ถ้าตีความสองใบแรกเป็นลักษณะตัวตนของเราและเขา หรือการตีความเป็นลักษณะว่า เออ แนวโน้มอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูเหมือนกับคุยกันแล้วแฮปปี้นะนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างอาจจะรู้สึกว่าเราก็แฮปปี้ที่จะเป็นอิสระอย่างเงี้ยต่อไป แต่ว่าถามว่าไปต่อโดยที่มันมั่นคงขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า อืม มันยังไม่เด่นขนาดนั้นนะคะ คุณก็รู้สึกว่าทำอย่างเงี้ยมันก็แฮปปี้แล้วคบกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็อาจจะดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูไพ่เลอ นอร์มองด้วย สิ่งที่ขึ้นมาเป็นยังไงบ้างสำหรับความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎที่ยังคลุมเครืออยู่นะคะ มีไพ่ Anchor Heart แล้วก็ Birds อืม แม่หมอก็มองว่าคุณทั้งสองคนน่ะยังมีความมั่นคงยังรักใคร่กันอยู่นั่นแหละ ยังมีคุยกันอยู่เรื่อยๆ ยังไม่ไปไหนนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะของความมั่นคงที่แนวโน้มจะไปไปเปลี่ยนไปเป็นแฟน หรือความมั่นคงที่ เอ่อ คุยกันแล้วมีการ อ่า คุยกันต่อในเรื่องของอนาคตว่าจะไปไหนอะไรยังไงอะ มันเป็นลักษณะว่า เออ ก็คุยกันได้นี่ ก็มีความสุขดี ก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วกัน เราก็แฮปปี้กับการคุยอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าบางทีคุณอาจจะไม่รู้สึกอย่างนี้ แต่คนอีกคนนึงเขารู้สึกแบบนี้กับคุณเนาะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ถ้าจะไปต่อก็ต้องเหนื่อยหน่อยอะ อาจจะเป็นฝั่งเราฝั่งเดียวก็ได้ที่เหนื่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูซิว่าไพ่เขาแนะนำอย่างไรนะคะ คำแนะนำจากไพ่ Oracle ค่ะ อา เขาบอกว่า อันนี้เป็นไพ่ลมเนาะ เป็นไพ่ธาตุลม เป็นไพ่ Blow การธาตุลมก็เหมือนกับว่าช่วยทำให้ต้นไม้ต่างๆมันถูกพัดไปเกสรปลิวไปปลูก ไปปลูกพืชที่อื่นนะคะ ช่วยนำพาเราไปในสิ่งที่ ใน ในพื้นที่ที่เรายังไม่เคยไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเราจะเพิ่มความไว้วางใจให้มากขึ้น เกี่ยวกับการไว้วางใจในสัญชาตญาณตัวเองได้อย่างไร นั่นหมายความว่าบางที เอ่อ ในใจของคุณน่ะมันมีอะไรบ่งบอกอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมาได้แค่นี้ มันมั่นคงอยู่ในระดับที่ stable คือมีแค่เนี้ยแล้วมันจะไปต่อไปเป็นขั้นแฟนน่ะอาจจะยาก คุณจะเชื่อสัญชาตญาณตัวคุณเองว่า เออ คุณพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้ หรือคุณพร้อมที่จะ เอ่อ อยากจะก้าวออกไปเพื่อจะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีคนใหม่ๆเข้ามา อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณ ให้ลองถามตัวเองว่าจริงๆแล้วจิตใจของเราลึกๆของเราแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรนะคะ ก็คุณน่าจะมีคำตอบให้กับตัวของคุณเองอยู่ค่ะ อา อืม ก็เหมือนไพ่ใบนี้เลยเนาะ เป็นไพ่ Evas นะคะ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้เขาก็ตัดผมตัวเองออกมาเนาะ แล้วก็มองไปที่กระจกนะคะ เหมือนกับกำลังจะถามตัวเองบางอย่างว่า เอ จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเราต้องการให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเราจะจริงๆแล้วอยู่แล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันไม่ไปไหน หรือมันจะต้องแบบจบลงไหมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการทบทวนตัวเองมากกว่าสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับ เอ่อ เป็นการที่ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะตัดนั่นก็คือเราตัดผมอะ เหมือนไพ่ เหมือนคนผู้หญิงที่แบบอกหักแล้วก็ไปตัดผมอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเลือกที่จะอดทนฝ่าฟันแล้วก็ เอ่อ เลือกที่จะตัดชั่วไปเลยอะ คือเราจิตใจเราต้องเข้มแข็งพอที่จะแบบเลือกที่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่เราเลือกที่จะถอยออกมา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวคุณเองแล้วก็ไปต่อนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วแหละเนาะว่าอยากจะไปทางไหนนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูชาวราศีกรกฎกันในเรื่องของ เอิ่ม คนที่มีคู่ครอง คนที่มีครอบครัวนะคะ เอ่อ มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วนะ ยังรักมั่นคงกันอยู่หรือเปล่านะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีครอบครัวแล้วค่ะ คุณได้ไพ่ Six of Wands Temperance และไพ่ Three of Swords นะคะ เอ่อ เท่าที่ดูพลังงานเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยบางทีไปให้ความสำคัญกับความสำเร็จจากคนรอบข้าง หรือว่าการได้รับการยืนยันชื่นชมถึงว่าเออเรามีคุณสมบัติพอเราเป็นคนเก่งเราเป็นเราทำนู้นนี้ดันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยทำให้เราหลงลืมคนที่อยู่ใกล้ตัว หรือว่ามีการที่แบบบางทีก็ไม่ค่อยได้จูนหากัน คือบางทีปรับแล้วนะ มี มี มีคนนึงใฝ่ฝันในเรื่องของความสำเร็จ อีกคนนึงอาจจะชอบในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ คนนึงอาจจะชอบความมั่นคง เอ่อ การอยู่ในสปอตไลท์ อีกคนนึงอาจจะรู้สึกว่า เออ ฉันรักอิสระ ฉันชอบไปนั่นมานี่ อย่างเงี้ย คือบางทีมันก็เลยจูนหากันยากนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความแตกต่างของลักษณะนิสัย แล้วก็บางที เอ่อ เขาเรียกว่ามันพอ พอเกิดอย่างนั้นมันก็เลยเกิดความขัดแย้งนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป แล้วก็ทำให้ เอ่อ มันไป hurt อีกฝ่ายหนึ่งอะ คือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องเสียใจนะคะ แล้วก็อีก อีกเรื่องนึงก็คือการระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังสิ่งที่เราทำโดยไม่รู้ตัวนะคะ แล้วไปทำให้แฟนเรา ไปทำให้คนในครอบครัวเราต้องรู้สึกเสียใจไม่สบายใจเนาะ ซึ่งแม่หมอมองว่าเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะ เป็นสิ่งที่คุณพยา- พยายามแล้วอะ อาจจะเป็นลักษณะว่า เอ้ย คุณพยายามที่จะปรับ อย่างคุณเป็นคนแข็งๆมากๆเลย แต่คุณพยายามจะเอาใจเขาอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า การเอาใจของคุณมันผิดที่ผิดทางไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดการแทนที่จะผลลัพธ์เป็นบวก มันก็ผลลัพธ์เป็นลบกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ก็ลองดูว่าแนวโน้มคุณจะลองปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่ครองไพ่เลอนอมองบอกว่าอะไรบ้างนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ มีไพ่ Book Man แล้วก็ Shine นะคะ อืม ก็อาจจะต้องพยายามเรียนรู้กันและกันเนาะ ไพ่หนังสือก็เหมือนกับเวลาเราเปิดหนังสืออ่านนะคะ เราต้องใช้เวลาในการอ่าน เราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ เอ่อ ลักษณะนิสัยของคนคนนี้บางทีเขามีถ้า เอ่อ มีพลังของเพศชายเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ เอ่อ หมายถึงว่าคือความมันมีไพ่เด็กด้วยเนาะ อืม อาจจะมีเกี่ยวข้องกับลูกก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับความเป็นเด็กในตัวเขา หรือในตัวเราก็ได้นะคะ มือ มีความมุ่งมั่น มีความขยันขันแข็งอยากเป็นผู้นำมากๆ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเหมือนกับว่าเราแสวงหาความสำเร็จจากข้างนอกแล้วมัน มัน มันกลายเป็นดาบสองคมให้กับคนข้างในก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีเรา เราอาจจะรู้สึกว่า เออ เราอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ว่าเราไม่รู้จะทำยังไง เรา เราก็ยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าหรือบาดแผลที่เขาทำกับเรา การทะเลาะครั้งก่อนมันก็ยังส่งผลกับเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองค่อยๆคุยกัน แม่หมอมองว่าพอมันมีไพ่เด็กอะ มันก็มองนึกถึง New Beginning ได้เหมือนกันเนาะ เอ่อ อย่างน้อยก็เราก็เริ่มต้นใหม่ได้ ได้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคน initiate ก่อน เราอาจจะเริ่มขึ้นมาก่อน ถ้าว่าเขา เขา เอ่อ ทะเลาะกันแล้วต่างคนต่างงอนไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น อาจจะต้องเป็นฝ่ายง้อก็ได้นะ ลอง ลองดูว่าเรา เราทำยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็ลองปรับกันดู ยังมีโอกาสที่ปรับกันได้อยู่สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ในคำแนะนำค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นไพ่ เอ่อ ไพ่แมลงเต่าทองนะคะ เป็นไพ่ของความโชคดี เป็นไพ่ของ เอ่อ โชคชะตาที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ชาร์มนี่มันก็จะเป็น เอ่อ สิ่งนำโชคได้เหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากทุกสิ่งมันกำลังไปในทางที่ดีแล้ว อา เราลองเปลี่ยนมุมมองดูก็ได้ค่ะว่า เอ๊ ถ้าเกิดว่าเรา ในตอนนี้เรารู้สึกว่าสถานการณ์มันอึมครึม แล้วก็เราพยายาม เรารู้สึกว่าเราพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้ว แต่มันก็ยังไม่เวิร์ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูซิว่าถ้าลอง ลองพยายามมองโลกในแง่บวก ลองพยายามคิดว่า เออ มันจะทำยังไงดีนะ ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น หรือว่าถ้ามันดีขึ้นกว่านี้ แล้วความรู้สึกของเราจะเป็นยังไง ก็คือใช้คำว่า what if นะคะ ถ้า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้น แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจแฟน เข้าใจคนในครอบครัวของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ลองแบบมองกันในแง่ดี ลองปรับเปลี่ยนช่วยเหลือกันและกันนะคะ ก็น่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้ เดี๋ยวลองดูไพ่อักษรรูนส์ด้วยแนวโน้มเป็นยังไงเอ่ย อ่า เป็นไพ่อัลกิสนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ถึงแม้ว่าไพ่บรรยากาศมันจะดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงเนาะ แต่แม่หมอก็รู้สึกว่าอย่างน้อยคือในมือคุณอะมี มีอันนี้แล้วอะ มี เอ่อ ทอชอะ มีแบบว่าไฟฉายนะคะ ไฟฉายส่องทางนะคะ ก็มองว่าในตอนนี้มันอาจจะมีสภาวะคลุมเครือ มีสิ่งที่สงสัยในกันและกันนะคะ คุณก็พยายามที่จะเสาะหา แล้วก็ใช้ไฟฉายนั้นน่ะในการมองหาปัญหาที่คุณเจออยู่ในกับ ในกับคู่ครองของคุณนะคะ เอ่อ การหาปัญหาตรงนี้มันก็ทำให้เราได้ค้นพบสิ่งที่มันเป็นปัญหาในชีวิตคู่นะคะ บางกรณีอันนี้แม่หมอก็ไม่ค่อยอยากทายพอเป็นไพ่สามดาบ บางกรณีก็อาจจะมีกรณีของรักซ้อนซ่อนเงื่อนได้เหมือนกันนะคะ แล้วมันมีปรากฏเป็นไพ่ใบนี้ก็บางทีก็มี มีงูด้วยเนาะ เออ ก็เลยทำให้นึกถึงว่า เออ บางทีเราอาจจะไปเจออะไรที่เราทำให้เราเฮิร์ต เราผิดหวังนะคะ จากความรักสามเศร้าก็ได้ หรือมือที่สามก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกันเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ให้พยายามมองบวกไว้ แล้วก็พยายามคิดว่า เออ ถ้ามันเป็นไปในทางที่ดี ฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พยายาม protect ตัวเองไว้สักนิดนึงเนาะ ก็หวังว่าชาวราศีกรกฎที่มีแฟนแล้วจะมีปัญหาที่คลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วก็เจอทางออกที่เหมาะสมกับตัวคุณค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปของแม่หมอ Ammy Tarotduangdao นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแม่หมอเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถแอดไปได้เลยที่ Facebook Ammy Tarotduangdao ค่ะ คำว่าทาโร่ดวงดาวเขียนเป็นภาษาไทยค่ะ ครั้งหน้าชาวราศีกรกฎมาเช็คดวงชะตากันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ